วันที่16นะ
เอ้าแม่ยังไม่ขึ้นเลย
เราไปสั่งข้าวกินกัน
What do you want to see?
นี่เป็นข้าวต้มกุ้ง
เนี่ยไอ้คนนี้หุ่นดีดี
นี่เป็นข้าวต้มไก่
เราก็กลับไป
เอาน้ำแก้ว ว้าว
วันนี้เรื่องอะไรน้องออน
วันนี้วันที่6
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปขึ้นภูเขาแต่พี่เมย์เนี่ยอ้วกโอ้โหต้องให้เบรกเลยอะ
คาเฟ่เชียงใหม่ สวยๆอ่ะ
เว้ย
จะอ้วกแถวไหนวะ
หอมแก้มทีหนึ่งก่อนค่ะ
อันนี้ก็จะสวยดีนะ
น่าถุงอยู่ไหน
ตรงนี้ไม่ได้ โอ้ยลูกก่อนไม่ไหวคอจะหัก
จะมาให้พี่ใน
คอจะหักกันนะ ลืมไม่ด้วย
นี่มิ้นส่งที่ไอ้นายเต้นเก่งๆที่ใส่
ซาดีดไม่จะกระจี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังมาที่คาเฟ่คับคาบค่ะที่เชียงใหม่นะคะ
โอ้ พาไปดูข้างใน โอ้นี่บอกสายพันธุ์ปลาด้วย อุ้ยปลาทองเหรอ
ปลาทองปลาคาร์ฟสวยมากเลยอ่ะ เอาละ
เอาละ
แล้วเราก็เจอจุดเช็คอินของคนนี้
มันเป็นไอเย็นๆอ่ะเนี่ยมาจากแบบเนี้ยหาที่นั่งก่อนนั่งตรงไหนกัน
สวยมากเลยเห็นไหมคะ
อ๋อที่นั่งเขาจะมีทั้งแบบนั่งกับ อ่างกับแบบ
ใช่อยู่ในหลุมค่ะ
มีแบบในหลุมด้วย
เหมือนอยู่ในแดนสวรรค์ ความรู้สึกได้ มีปลากันไหมน้องปอนเห็นไหม
อุ้ยดูปลาดิ ปลามาเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยดูสิ นั่นเดินมาแล้ว เขาให้นมปลาเราด้วย
แป๊บนึง
ห้องน้ำไปอยู่ข้างในค่ะ
อุ้ยห้องน้ำบรรยากาศดีอ่ะอุ้ยแล้วมีสวนอยู่ทางนี้นี่
ปลานี่จะเป็นปลาเห็นไหมคะ
เราไปดูกันไหมไปดูกันเลยดีกว่า เขาบอกสวนป่าเสม็ดเหรอ
ว่าชุ่มฉ่ำและชุ่มชื่นไม่ร้อนเลยค่ะ
ดูมุมกว้างดิ โอ้
เราจะมาคาเฟ่ที่กรุงเทพตรงพัทยาส่วนมากเราไม่เคยมาคาเฟ่ที่เชียงใหม่เลยนะ
ใช่
เนี่ยที่เรา ไม่จริง
เฟิร์นต้นมอส
เขาเรียกว่าเป็นมอสเป็นพืช
ไปรีวิวห้องน้ำผู้หญิงกัน โอ้ยห้องน้ำสวยว่ะน้องมิ้ม
โอเค
โอ้ น้องปังมีฝรั่งถ่ายรูปน้องปังด้วยห้องนี้
ให้ตรงโต๊ะบ้างอ่ะโต๊ะเราอ่ะ
ไป
โอ้มาแล้ว
แก้วน้ำอยู่ไหนอะแก้วเปล่า
กุ้งสดเหรอ
อยู่เชียงใหม่แต่กุ้งยังสดอยู่
แม่ เอาที่พามาหน่อยติดใจชอบคาเฟ่นี้
เออ เจ้าหมูนั่งเครื่องบินมานี่หน่อยดิ ก็มันชอบอ่ะพูดมีตา
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชายกันนะครับ ปวดขี้นะโอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ย โอ้โห ปิดประตูอควาเรียม นี่คือการขี้ที่แบบ up feel สุดๆไปเลยนะการนั่งขี้ไปด้วยแล้วก็ดูปลาไปด้วยนะครับ
โคตรหนักเลย มึงเอาไอ้แนนไปด้วยก็ดีหรอวะ เอาน้องกิ๊ฟไปคนเดียวเหรอ ไปคนเดียว